YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาทานข้าวที่ร้านโป่งแยงแอ่งดอยนะคะ เป็นยังไงบ้างเข้าไปเลย หนูยิ้มหนูแย้มอยากนั่งตรงไหน ไปเลย ไม่น่ามีนะคะ เป็นร้านแบบร้านอาหารเฉยๆค่ะ โอ้แต่มันมีลำธารนะ เหมือนมีทางเดินด้วยเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จเรามาเดินเล่นได้นะ นี่ไง เร็วเด็กๆไปเลือกเลยไหมเด็กๆนั่งตรงไหนคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยเลือกโต๊ะก่อนนะคะ เราได้โต๊ะแล้วนะคะ จะเป็นแบบนั่งข้างๆเฉียงๆแล้วก็วิวตรงนู้นสวยมากเลยค่ะ ร้านนี้แม่ปุ๋ยไม่เคยมา
ยำอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นยำทูน่าค่ะ
เอาผักเชียงดาหนึ่งละ
อันนี้แม่ปุ๋ยอยากนี่ไงกะหล่ำปีทอดน้ำปลา อุ้ยน่าทานหมดเลย เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนนะคะ ระหว่างที่เรารออาหารนะคะ เราก็จะมาเดินเล่นกันก่อน
เขาบอกว่ามีวัวชื่อมีบุญ
มีวัวด้วยชื่อมีบุญเหรอคะอ้าวเลี้ยวซ้าย
มีบุญไม่ใช่มีบุญ
ตรงนี้เป็นร้านไอศครีม homemade ด้วยนะคะ
บออีมีบออุ พ่อแม่ก็คือเขาทำเอง
ใช่ทำเอง เจอแล้วมีบุญ <laughs> เจอแล้วมีบุญ มีบุญจ้า ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
บุญตัวใหญ่มาก
จ้าเอ๋มีบุญอูดูจมูก โอ้ยเห็นเราอยากจะออกมากำลังกินอาหารกลางวันอยู่เลย
มันอาจจะนึกว่าเราจะปล่อยมันออกมา แต่ว่าเขาน่าจะปล่อยมีบุญออกตอนเช้านะคะ
ใช่ค่ะ ออกแบบมาเรียนหญ้าไปแล้วไปก่อนนะมีบุญ bye bye
ไปก่อนนะมีบุญ สีสวยมาก
ใช่สีสวยมากลำธาร
น้ำใสน้ำเย็น
น้ำเย็นเหรอ
โอ้โหน้ำตก
โอ้ตรงนู้นมีน้ำตกด้วย เย็นแค่ไหน ว้าว เย็นจริงๆ สดชื่นมากเลย
ไปต่อ
มีลำธาร ไป
ข้ามสะพานกันเถอะ
เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปดูสวนดอกไม้ตรงนู้นนะคะ มันจะมีสวนดอกไม้ ตรงนู้นก็จะมีน้ำตกเล็กๆอีกนะ สวยมากเลย เอาเด็กๆถ่ายรูปหน่อยนะ กับน้ำตกเนี่ย1 2 3โหหนูยิ้มหนูแย้มเห็นแอ่งน้ำแบบเนี้ย นึกถึงที่เราไปล่องแก่งเลยเนาะ มาเร็ว
ไม่ได้หรอก
มาเร็ว มาเร็ว นี่ไง
คุณได้จริง
นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ไง โอ้หนูยิ้มหนูแย้มขาดูสิคะสะพานอ่ะ มันวางตั้งอยู่บนก้อนหินยักษ์ บางก้อนหินยักษ์ไปเดินต่อไปค่ะ
แล้วก้อนหินยักษ์ก็มีปูนไว้ช่วยประคอง
ได้เลย
ก็ชิมสินั่นนะ
มาแล้วนะคะ นี่เป็นไก่ ผัดใบยี่หร่านะคะ อันนี้เป็นเห็ดถอบเด็กๆรู้จักหรือเปล่าเห็ดถอบจะเป็นแบบไหน
แกงเผ็ดเห็ดถอบ
แกงเผ็ดเห็ดถอบเห็ดถอบก็คือเป็นเห็ดแบบนี้กลมๆเนื้อข้างในมันจะกรอบๆกรุบๆย้ำอร่อยไหม อ๋อมีปลาด้วยนะคะ
เผ็ดไปนิดนึง
อ๋อ
<laughs> แต่ก็อร่อย
เผ็ดไปนิดนึงใช่
ก็แกงเผ็ด
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะขอตัวทานข้าวก่อนนะ
อร่อยแต่เผ็ดไปนิด
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเดินเล่นอีกฝั่งหนึ่งนะคะของ ร้านอาหาร ค่ะเอาเมื่อกี้ทานอาหารกันตรงนู้นนะคะแล้วก็มาเดินตรงนี้ ว้าวบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย มีดอกไม้
จะทำกระทง
ทำกระทงเหรอคะ ระวังตกนะ อ้าวคว่ำหน้าซะละ เป็นดอกไม้สวยมากโอ้โหหนูแย้ม เต็มเลย เต็มเลย มันเป็นต้นจากดอกไม้จากต้นนี้นะคะข้างบนก็จะเป็นร้านอาหาร มีลำธารอยู่ข้างๆนั่นไงตรงสะพานที่แม่ปุ๋ยเดินเมื่อกี้นะคะ ร้านอาหารก็โอเคนะคะรสชาติก็ใช้ได้เลยนะคะบรรยากาศก็ดีด้วย
แกงเผ็ดเห็ดถอบอร่อยมากเห็ดถอบ
แกงเผ็ดเห็ดถอบหนูยิ้มบอกว่าอร่อยมากต้องลองมาลองชิมดูนะคะเห็ดถอบ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะบ๊ายบาย
Goodbye.